สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวคลิปเนี้ยผมจะมีวิธีการจัดรากอีกหนึ่งวิธีมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ซึ่งผมว่าวิธีเนี้ย มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ช่วยทำให้ต้นไม้ของเรา มันเป็นทรงฟอร์มตามที่เราต้องการนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปเนี้ยฝากเพื่อนๆกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ โอเคครับ ไปรับชมกันเลย ต้นนี้แหละครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาปลูกต้นเนี้ยให้มันใกล้เคียงกับ ลักษณะทรงของรากของต้นนี้นะครับ จากที่มันเป็นต้นไม้ที่มันเป็นรากแผ่ๆนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรากมันก็จะแผ่ มันแทบจะแผ่แบบเกือบเก้าสิบองศานะ ตรงนี้มันแผ่ประมาณแปดสิบองศา เพียงแต่ว่าวันหนึ่งวันเนี้ยผมจะเปลี่ยนทรงการการยืนของรากเนี่ยครับให้มันเป็นรากยืนแบบนี้ครับ ไอ้รากลักษณะการทำรากของพวกนี้ส่วนใหญ่เขานิยมทำเกี่ยวทำกับพวกต้นไม้ประกวดนะครับ มันจะมีเรื่องของความสูงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อย่างเช่นต้นเนี้ยตอนนั้นผมทำให้เป็นขนาดสิบห้าเซนนะเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเห็นไหมมือผมยังสูงกว่าด้วยนะครับเนี่ย เพียงแต่ว่าคลิปเนี้ยผมผมว่าผมจะมาลองเปลี่ยนทรงของรากให้มันยืนเท่ๆเหมือนกับต้นนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วซึ่งอุปกรณ์ในคลิปนี้ที่ผมจะใช้นะครับ ง่ายๆเลยครับ ก็เป็นหลักๆก็จะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ แล้วก็เป็นหนังยาง เนี่ยครับ แล้วซึ่งวิธีการใช้เนี่ยผมก็จะใช้เนี่ยครับหนังยาง พันรอบที่ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยครับเพื่อให้เป็นแบบนี้ครับพอถึงเวลาเราจะจัดรากปุ๊บเราก็แค่ทำเงี้ยครับเราก็เสียบรากลงไปเราก็กดรากลงไปครับ อย่างเงี้ยก็ไปบังคับให้รากให้จากที่มันแผ่ๆใช่ไหมครับเราก็ไปกดบังคับรากให้รากมันนอนแบบเนี้ย เพียงแต่ว่าผมมีเสริมเพิ่มเติมกับเทคนิคของการทำวิธีนี้นิดนึงนะครับเพื่อนๆก็คือไอ้ต้นไม้ของเราเนี่ยครับหลังจากคราวที่แล้วที่เราถอนมาใช่ไหมครับแล้วเราก็ทำการแขวนจัดรากอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ทางที่ดีนะครับ ไม่ใช่ทางที่ดีผมว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำเลยนะครับ ก็คือต้องแขวนต้นไม้ แขวนเพื่ออะไรครับ เพื่อให้รากมันนิ่ม เพราะปกติเวลาเราถอนมาใหม่ๆรากมันจะแข็งนะครับเนี่ย ปกติอะรากมันจะแข็งนะที่แต่อันเนี้ยที่เราแขวนเพื่อคอยรากมันนิ่มเนี่ยครับมันจะก็จะดัดง่ายเนี่ยผมลองกดให้เพื่อนๆดูสมมติเส้นนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยผมก็กด เนี่ยผมก็กดให้ดูเห็นไหม เนี่ยถ้าเทียบกับอันอื่นเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมผมกดให้ดูเห็นไหมถึงเป็นวิธีว่าเวลาเราจะจัดรากเนี่ยเราต้องทำการแขวนต้นไม้นะครับเพื่อน แต่เทคนิควิธีขั้นตอนทำพวกนี้ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่ารากมันจะนิ่มนะแต่เราก็ต้องค่อยๆกดมันนะครับ เพราะถ้ากดแรงมากเนี่ยมันจะทำให้รากมันหักได้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะปลูกให้เพื่อนๆดูเลยครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เตรียมดินไว้ละ จริงๆไอการเตรียมดินเนี่ยอันนี้มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญนะครับ นอกจากการจัดรากแล้ว เพราะว่าแน่ๆครับการเตรียมดินเนี่ยมันก็เหมือนการทำทรง ให้ต้นไม้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือถ้าเราอยากให้มันเป็นไม้ทรงสูงเนี่ยเราก็ปั้นดินให้มันเป็นทรงสูงๆนะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งเราจะปลูกชวนชมรากตะขาบให้มันเป็นรากกระแผ่เราก็ปั้นมันไม่ต้องสูงมากครับ แค่แบบให้มันเป็นเนินๆนิดเดียวก็พอครับ การปั้นดินมันคือการบังคับองศาของรากนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาปั้นมาผสมดินอะไรเพื่อนๆดูนะ แต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวผมจะมีคลิปด้านบนขวามือให้เพื่อนๆดูนะ เผื่อเพื่อนๆสนใจว่าเออดินที่ผมใช้ผมใช้เป็นดินอะไรนะครับ แม้กระทั่งว่าวิธีการปั้นดินนะครับเพียงแต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมจะปลูกให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่าผมปลูกยังไง เดี๋ยวเรามาจัดรากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ลวดยึดสี่มุมก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ผมนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีผมแนะนำว่าก็ใช้ลวดวัสดุก่อสร้างทั่วทั่วไปเนี่ยครับในการยึด เพียงแต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวผมจะใช้ลวดดัดบอนไซในการดึงรั้งกิ่งนะครับ เพื่อให้ต้นไม้มันตั้งตรงๆนั่นเองนะครับ ไม่ให้มันขยับ เอาตรงนี้ได้เป็นหน้าไม้ละ บางมุมกับกล้องของผมนี่ไม่ไม่สัมผัสกันนะครับ แต่เดี๋ยวว่าผมเอาตรงที่ผมจับถนัดที่สุดก่อนนะครับ แล้วค่อยเดี๋ยวหมุนไปให้เพื่อนๆดู ผมมาตรงนี้เป็นหน้าไม้ผมก็จะยึดละ บางทีเราอาจจะต้องยืนดูมุมข้างบนครับ มุมท็อปเห็นว่าเออมันอยู่แบบตรงกลางกระถางเป๊ะนะครับ ค่อยๆเล็งครับ ไม่ต้องรีบ โอเค ผมว่าได้ละ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ย ดูณตอนนี้เห็นไหมรากเห็นไหมมันแผ่ขึ้น รากมันแผ่ครับ ผมไม่แน่ใจเรื่องมุมกล้องนะ รากมันแผ่ แต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะกดมันลงเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย เราซึ่งผมบอกเลยครับ วิธีการกดเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายนะครับ ว่าต้นไม้ของเราเราต้องแขวนนะครับ เพื่อให้รากมันนิ่มเห็นไหมพอรากมันนิ่มมันทำอะไรก็ได้ง่ายครับ จะให้มันไปทางซ้ายทางขวาก็ได้หมดนะครับ ผมมีอุปกรณ์เสริมอีกนิดนึงนะครับ อันเนี้ยมันเป็นยางในรถมอเตอร์ไซค์นะครับ กับจักรยานนะครับ เลือกเอาเลยครับว่าถนัดหาได้จากอะไร ยางในประโยชน์ของมันคือเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้เนี่ยบางทีเราถ้าเรากดไปเนี่ยครับ กดไปธรรมดาอย่างเงี้ย มันจะทำให้รากตรงเนี้ยมันถลอกได้นะครับ ทุกอย่างที่เวลาต้นไม้มันเกิดแผลเนี่ย มันเสี่ยงทำให้ต้นไม้มันเน่าได้นะครับ การทำต้นไม้เนี่ยครับ เพื่อความปลอดภัยเราก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับ เนี่ยครับ อย่างเช่นรอบเนี้ยผมก็จะใช้ยางในเห็นไหม ก่อนที่เราจะกดรากเราก็ใช้เนี่ย เนี่ยครับ เป็นไงเพื่อน เห็นไหมเริ่มเห็นภาพแล้วครับเนี่ยเห็นไหมจากที่มันแผ่ๆข้างบนแบบนี้ไหมผมก็จะกดทุกเส้นเลยนะครับ ทำรากให้มันเนี่ยทำให้มันเป็นฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ต่อไปผมก็จะทำเป็นมุมนี้ครับ เวลาดูช่องไฟเนี่ยสมมติเห็นไหมถ้าตรงนี้เหลือเยอะตรงนี้เหลือน้อยเราก็เบนรากมาเห็นเนี่ยครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับ เวลาเราดูช่องไฟใช่ไหมครับ สมมติถ้าช่องไฟสองข้างมันไม่เท่ากันเนี่ยเราก็เบนได้นะครับเห็นไหมเนี่ยครับมันคือมันถึงเป็นการประโยชน์ของการจัดรากนะครับ เพื่อบังคับเส้นทางของรากให้มันไปตามทิศทางที่เราต้องการนะครับ การจัดรากเนี่ยมันเพื่อให้ต้นไม้ของเรามันไปมากขึ้นนะครับพอได้ step แรกเนี่ยผมว่าสบายแล้วครับดูนะครับผมว่า step แรกนี่ได้ละ นะ จากที่รากมันแผ่ๆนั่นแหละมันก็เริ่มกดลงละ ผมว่าเดี๋ยว step ต่อไปเนี่ยเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับพยายามเน้นดูที่ช่องไฟนะครับเห็นไหมดูช่องไฟคำว่าช่องไฟเนี่ยครับมันคือระยะห่างของรากแต่ละเส้นนะครับแม้กระทั่ง step ที่หนึ่ง step ที่สอง step ที่สามนะครับ ช่องไฟนี้สำคัญนะครับพอมองไปแล้วมันจะดูเนียนมันจะดูสบายตานะครับจัดรากไปนี้เราก็กดดินไปด้วยนะครับเพื่อให้รากมันแผ่ให้มันเป็นระนาบเดียวกันทั้งหมดรากตรงไหนที่มันเพเยอที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ย พยายามกดกดให้มันอยู่นะ ถ้ากดไม่อยู่เนี่ยมันรากมันจะเด้งขึ้นมานะครับต้องกดเอาให้อยู่ว่าถ้ากดอยู่นะครับรอบหน้านี่สบายละ คือมันเป็นไปตามทุก step ที่เราวางไว้แล้วครับไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยเวลาไปซื้อผมแนะนำนิดนึงนะครับ เราต้องดูแบบที่มันใหม่ๆนะครับมันจะดูจะออกแบบเขียวๆนะถึงแม้ว่ามันจะมาจากไม้ไผ่นะครับเพียงแต่ว่าผมสังเกตนิดนึงผมว่าให้มันดูออกออกเขียวๆนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้ามันเหลืองมากๆมันหมายความว่าไงครับมันอยู่นาน มันจะแห้งมันจะกรอบเนี่ยเวลาผมจะสมมติคือแบบผมจะจัดรากเวลาผมหักอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันหักถ้ามันอยู่นานมันกรอบรับรองมันหักแน่ครับเนี่ยมันอย่างเงี้ยพอผมหักเงี้ยปั๊บมันก็ยังมีความเหนียวอยู่ครับ นี่เห็นไหม เคยมีเพื่อนๆหรือมือใหม่บางท่านมาสอบถามผมนะครับว่าทำไมเราถึงจัดรากนะครับว่าหลักการง่ายๆคือการจัดรากนะคือบังคับทิศทางของรากให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการนะครับเพื่อความสวยงามนะครับเราถึงต้องทำการจัดรากผมมันชอบเน้นย้ำนะเวลาจัดรากให้ดูที่ช่องไฟนะครับพอช่องไฟที่มันใกล้เคียงเนี่ยมันจะทำให้ไม้ของเรามันดูสวยงามนะครับเนี่ยพอมันเริ่มเป็น step สุดท้ายละรากมันเส้นเล็กละผมก็จะใช้เป็นไม้จิ้มฟันนะครับใกล้แล้วครับเนี่ยเป็นราก step สุดท้ายละ ผมทำแบบไวๆเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับพยายามดูช่องไฟครับผมว่าช่องไฟเนี้ยสำคัญนะ ยิ่งแบบเวลาผมเราจัดรากแบบนี้ไปนะครับรอบหน้าเนี้ยสบายเราทำฟอร์มมันเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบหน้าก็แค่เปลี่ยนกระถาง ถึงเวลาเราถึงต้องเปลี่ยนกระถางนะครับเพราะว่าวันหนึ่งไม้มันจะใหญ่ขึ้นไม้มันจะโตขึ้นนะครับ ทำไม้มันต้องเป็น step step ไปนะครับถึงเวลามันก็ต้องถอนมาเช็ครากดูรากนะครับโอเคครับใกล้เสร็จละในตัวนี้ผมแขวนไปประมาณแบบเกือบเดือนนะครับผมว่าการแขวนต้นไม้สักประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยกำลังดีนะไม่น้อยไปไม่มากไปนะประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยครับเรียบร้อยครับเพื่อนๆประมาณนี้เห็นไหมที่รากมันแผ่ๆตอนนี้นะผมก็ทำเป็นแบบรากมันก็เห็นไหมมันก็เอียงเป็นแบบอันนี้ก็ประมาณแบบสี่สิบห้าองศาห้าสิบองศานะครับจากที่ก่อนหน้านั้นประมาณแบบแปดสิบห้า เก้าสิบองศานะครับเพื่อนๆดูนี่นิดนึงนะครับ เห็นไหมผมว่าไม้พอมันยืนยืนมันจะดูเท่ๆนะถามว่ารากแผ่สวยไหมมันก็สวยนะครับทำไม้ให้มันดูมีหลายๆแบบนะครับถ้ามันทำเหมือนกันหมดมันก็ดูจำเจนะครับโอเคครับเดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมตัดปลายรากนิดนึงเลยตัดปลายรากก็เพื่อให้รากใหม่ที่มันแตกออกมาให้มันเป็น step ที่มันเหมือนกันนะครับพอ step ใหม่ที่มันแตกมามันจะดูสวยนะ แต่ที่เราจัดรากเสร็จเรากดกดด้วยก็ได้นะครับหัวใจและประโยชน์ของการจัดรากนะครับเพื่อให้ไม้ของเรามันสวยนะครับแล้วมันมีมูลค่านะครับว่าไหนๆเราก็จะเลี้ยงไม้เราก็ต้องทำให้มันสวยนะครับในการทำรากจัดรากเนี่ยเผื่อเพื่อนๆมือใหม่หลายๆท่านมาเห็นผมเอ๊ะทำไมผมจัดรากบ่อยจังอะไรแบบนี้ครับว่าต้นไม้ยิ่งถ้าเรามีต้นไม้เยอะๆเนี่ยต้นไม้เนี่ยพอถึงเวลาเราต้องทำการถอนมาจัดรากนะครับเรียบร้อยครับ เป็นไงครับ นี่แหละครับ คลิปเนี้ยผมก็พาเพื่อนๆมาทำการจัดรากนะครับ ซึ่งมันเป็นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับในการจัดรากนะครับ ที่เราจะบังคับทิศทางของรากนะครับ ว่าให้รากของเรามันจะแผ่หรือให้มันยืนสูงๆนะครับ ก็ด้วยอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ ไม้เสียบลูกชิ้นไม้จิ้มฟันนะ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมบางอย่างนะครับ เช่นหนังยางยางในของจักรยานและมอเตอร์ไซค์นะครับ การทำต้นไม้ให้มันดูมีหลายๆทรงนะครับ มันจะได้ดูไม่น่าเบื่อนะ แม้แต่ทั้งการทำรากแผ่เลยกระทั่งการทำรากทรงสูงนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับผม คลิปเนี้ยผมว่าผมก็จะจบประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบคลิปเนี้ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆอะไรแบบนี้มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ